ชันที่จัดอันดับโดย Transparency International ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยตกเป็นลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าต่ำสุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งดูแลโดยรัฐบาลที่เริ่มต้นจากการปฏิวัติ และสัญญาว่าที่ปฏิวัติเพราะเหตุผลหนึ่งก็คืออยากปราบปรามคอร์รัปชัน แต่ผลกลับมีคอร์รัปชันมากมาย จนได้ลำดับที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณอยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลนี้ และจะเสนอแนวทางแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างไร อีกครั้งหนึ่งครับ ดัชนีคอร์รัปชันที่จัดอันดับโดย Transparency International ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศไทยตกเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าต่ำสุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีการดูแลโดยรัฐบาลที่เริ่มต้นจากการปฏิวัติ และสัญญาว่าที่ปฏิวัติ เพราะเหตุผลหนึ่งก็คืออยากปราบปรามคอร์รัปชัน ผลลัพธ์กลับเป็นคอร์รัปชันมากมาย จนได้ลำดับที่ต่ำสุดในประวัติศาสตร์ครับ คุณอยากจะบอกอะไรกับรัฐบาลนี้ และจะเสนอแนวทางกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างไร เชิญมิสแกรนด์แพร่ครับ
มาอยากจะบอกกับรัฐบาลเซตนี้ว่า ถ้าคุณพัฒนาประเทศไม่ได้ ให้มีการคอร์รัปชันมากมาย คุณกลับไปกระทรวงกลาโหมดีกว่าค่ะ ไปดูแลรักษาประเทศบ้าน ไม่ใช่มาพังทลายประเทศเรา มาขอแนะนำนะคะ ให้คุณกลับไป ถ้าคุณทำไม่ได้ แปด ปี คุณก็อย่ามาเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณค่ะ
แปด ปีที่ผ่านมามันมากเกินพอที่จะทำให้พิสูจน์ว่ารัฐบาลชุดนี้ห่วยแตก ก่อนอื่นเลยนะคะ การที่รัฐบาลบอกว่าจะมาช่วยไม่ให้ปรักปรำคอร์รัปชันทานโทษนะคะ ตอนนี้คุณนั่นแหละค่ะที่กำลังคอร์รัปชันอยู่ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ การที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้ เราจะต้องบอกคนอื่น เราไม่จำเป็นต้องบอกคนอื่นว่าเราจะทำอะไร because great leaders don't tell you what to do, they show you how it's done. เพราะฉะนั้นแล้ววิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้คือการเปลี่ยนรัฐบาลและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ขอบคุณค่ะ
อยากบอกรัฐบาลชุดนี้ว่าอายไหมคะ แต่ดิฉันอายมาก ที่เกิดมาในประเทศไทยที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่กลับมีรัฐบาลที่ด้อยค่าและไร้ความสามารถขนาดนี้ ทางเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้นั่นก็คือการเปลี่ยนรัฐบาลและเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ ประชาชนคนไทยทุกคนควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้นำของคนไทยเอง เราควรมีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งอย่างสร้างสรรค์และโปร่งใส เพราะไม่ฉะนั้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราต่างก็เห็นกันดีอยู่ว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่เขาเลือกกันเอง แต่เราแค่สร้างภาพว่าเราเลือกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะหนูดีขอบอกเลยค่ะว่าเลือกตั้งใหม่และเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีรวมถึงเปลี่ยนรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ รัฐธรรมนูญเซตนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับรัฐบาลเอง เพราะฉะนั้นไม่ยอมรับค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไฮดี้เชื่อว่าทุกคนในที่นี้รู้ดีว่ารัฐบาลคอร์รัปชันเรื่องอะไรบ้าง มันมีหลายเรื่องมากที่เราเห็นอยู่แก่ใจ ว่าเขากำลังคอร์รัปชันอยู่ แต่เขามองเหมือนเราเป็นคนโง่ไฮดี้มีวิธีแก้ไขก็คือ การยกเลิกบัตรเขย่งค่ะ การที่เรามีบัตรเขย่งคือการที่เราไม่ได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง เขากำลังซื้อเสียงให้ตัวเองอยู่ นั่นเลยเป็นที่มาว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงยังทำงานอยู่จนถึง แปด ปีนี้ค่ะ ถ้าเรายกเลิกบัตรเขย่งและร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ที่เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชน เราจะได้เลือกตั้งใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นอันดับแรกประชาชนคนไทยต้องอย่าหลับหูหลับตานะคะ เพราะว่านายกหรือว่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยหลอกประชาชนมาถึงจะแปดปีแล้วนะคะ สิ่งที่จะแก้คอร์รัปชันมันยากเหลือเกินค่ะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในหน่วยภาครัฐทุกวันนี้ก็ยังเกิดการทุจริตและยอมให้เกิดการทุจริตอยู่หมุดทุกหน่วยภาครัฐจริงๆ การแก้ปัญหาของฟ้าฟ้ามองว่ากฎหมายไทยมันอ่อนแอเหลือเกินค่ะ แต่ฟ้าอยากให้คนไทยลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย การเลือกตั้งครั้งใหม่นี้อยากให้ทุกคนอยากขายเสียงของตัวเองไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเอง แต่เพื่อลูกหลานของคุณที่กำลังจะเติบโต
และขอเสียงปรบมือให้กับคำตอบของพวกเธอทั้งหมดเลย